태국에서는 총선을 하루 앞두고 선거 열기가 뜨겁습니다. 특히 군부 쿠데타로 쫓겨난 탁신 전 총리의 딸에게 시선이 집중되는데요. 아버지를 대신해 재집권을 노리고 출마를 했는데 현지 여론은 어떤지 방콕에서 김원장 특파원이 보도합니다.
สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วนะครับการเมืองไทยขณะนี้กำลังร้อนแรงและเป็นที่จับตาทั้งคนไทยและต่างประเทศสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาอ่านคอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้กันหลังจากที่สำนักข่าว KBS News ได้นำเสนอข่าวการเลือกตั้งที่ประเทศไทย ก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับและถ้าคลิปมันจะมีประโยชน์หรือชอบคลิปแบบนี้ก็ขอความร่วมมือทุกท่านอย่ากดข้ามโฆษณาเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ภาพตัดมาที่สำนักข่าว KBS News นะครับซึ่งมีพิธีกรสาว ชาวเกาหลีใต้ท่านนี้พิธีกรหญิงชาวเกาหลีใต้ท่านนี้ได้กล่าวขึ้นว่า กระแสการเลือกตั้งกำลังร้อนแรงในประเทศไทย1วันก่อนการเลือกตั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสนใจมุ่งไปที่ลูกสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ซึ่งถูกขับไล่โดยคณะรัฐประหาร เขาลงสมัครรับเลือกตั้งใหม่ในนามของพ่อของเขาแต่ความคิดเห็นของประชาชนในท้องถิ่นเป็นอย่างไร ผู้สื่อข่าวคิมจองวานรายงานในกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วภาพก็ตัดไปที่นักข่าวผู้ชายนะครับที่มาลงพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อรายงานข่าวนักข่าวผู้ชายท่านนี้ได้รายงานข่าวว่า เช่นเดียวกับบิดาอดีตนายกทักษิณแพทองธารผู้นำพรรคเพื่อไทยต่อต้านพรรคทหารและเพิ่มสวัสดิการกับนโยบายเงินดิจิทัลมูลค่า 10,000 บาทหรือ 400,000 วอนให้กับประชากรทุกคน ส่วนอีกพรรคหนึ่งคือพรรคก้าวไกลได้นำเสนอถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ละเอียดอ่อนที่สุดในประเทศไทยส่วนนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ และพรรคทหารอื่นๆคาดว่าจะต่อสู้กับคะแนนนิยมที่ตกต่ำครับ ส่วนพรรคอนุรักษ์นิยม ที่สนับสนุนทหารและสถาบันพระมหากษัตริย์กำลังจนมุม ความเปลี่ยนแปลงกำลังมาต้องหาคำตอบ เนื่องจากสมาชิกวุฒิสภาทั้ง250คนได้รับการเสนอชื่อโดยกองทัพ พรรคทหารสามารถได้รับเสียงข้างมาก โดยได้ที่นั่งเพียง 226 จาก 500 ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎร ด้วยเหตุนี้จึงมีความเป็นไปได้สูงที่พรรคฝ่ายค้าน เช่นพรรคเพื่อไทย จะพยายามยึดอำนาจผ่านรัฐบาลผสม อย่างไรก็ตามมีการวิเคราะห์ด้วยว่ากองทัพจะไม่ยอมหากพรรคฝ่ายค้านเหล่านี้เข้ามามีอำนาจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากลูกสาวของท่านทักษิณกลายเป็นนายกรัฐมนตรี และก่อนจะจบท่านนักข่าวผู้ชายได้ทิ้งท้ายคำพูดสั้นๆว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่เกิดรัฐประหารมาแล้ว 19 ครั้ง แม่ช่างเป็นคำพูดทิ้งท้ายได้เจ็บแสบเจ็บใจจริงๆนะครับสำหรับคนที่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยได้ฟัง หลังจากข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปนะครับท่านผู้ชมประชาชนชาวเกาหลีใต้ต่างเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานา คอมเมนต์มีอะไรบ้างไปรับชมรับฟังกันได้ครับผมเอาละครับเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับสำหรับคนเกาหลีใต้รายนี้ได้ออกมาคอมเมนต์แต่ว่าผมจะเอารวมมาเป็นคำพูดสั้นๆว่านะครับพิธาท่านคือความหวังของปวงชนชาวไทยและจะทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคต มาต่อกันอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับซึ่งชาวเกาหลีรายนี้ได้คอมเมนต์ไว้ว่าดูเหมือนว่าพรรคฝ่ายค้านจะต้องไม่มีเงื่อนไขเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นนักการเมืองรุ่นใหม่เป็นผู้นำและส่งเสียงของพวกเขาสถาบันกษัตริย์และรัฐบาลทหารต้องถูกชำระล้างเสียก่อนที่ประเทศไทยจะดำรงอยู่ได้แล้วมีคอมเมนต์มาต่อชาวเกาหลีรายนี้ได้มาคอมเมนต์ต่อท้ายไว้ว่าแม้ว่าระบอบทหารจะถูกแทนที่แต่ประเทศไทยไม่เคยแทนที่ระบอบกษัตริย์เพราะเขามองว่ากษัตริย์เป็นเหมือนพระเจ้าเขาอาจจะไม่ถูกแทนที่ไปต่อกันเลยนะครับชาวเกาหลีใต้รายนี้บอกไว้ว่าระบบการเมืองไทยก็วุ่นวายไปด้วยถ้าคุมทหารไม่ถูกคุมแบบนั้นและอิทธิพลการเมืองแรงเหมือนพม่าคอมเมนต์ท่านนี้คอมเมนต์ล้อเลียนประมาณว่า19รัฐประหารฉันไม่ได้ล้อเล่นทักษิณต้องชนะคอมเมนต์ท่านนี้เหมือนมาให้กำลังใจคนไทยนะครับเชียร์ขึ้นหวังคนไทยเป็นเจ้าของประเทศไทยไม่ใช่รัฐบาลทหารเป็นส่วนผสมที่น่าอัศจรรย์ของประชานิยมและความป่าเถื่อนของทหารหากคุณดูประเทศที่ยังคงต่อสู้กับการรัฐประหารคุณจะเห็นว่าคิมยองซัมทำได้ดีเพียงใดซึ่งคอมเมนต์นี้นะครับเขาได้กล่าวถึงคิมยองซัมนะครับเป็นนักการเมืองชาวเกาหลีใต้และนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยคนหนึ่งนะครับที่ออกมาต่อต้านเผด็จการทหารในยุคนั้นของเกาหลีใต้นะครับประชาธิปไตยจงเจริญ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้นะครับ เกี่ยวกับกระแสการเลือกตั้งที่ประเทศไทย หากมีข่าวอะไรที่เกี่ยวข้องกับเมืองไทยในเกาหลีใต้ผมจะเอามาทำคลิปเพื่ออ่านคอมเมนต์ให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องลาจากกันแล้ว ฝากกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อๆไปของผม ทางที่ดีเลยนะครับขอความร่วมมือจากท่านผู้ชมนะครับอย่ากดข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาจาก สวีดัสสวัสดีครับผม
더욱 선명한 개혁 노선의 전진당 피타 대표도 최근 여론조사에서 선두를 달릴 만큼 인기몰이를 하고 있습니다. 전진당 후보들은 태국에서 가장 예민한 군주제 개혁까지 꺼내들었습니다.
เรายืนยันที่จะแก้ไขในมาตรา 112 เพื่อไม่ให้รัฐเนี่ยใช้เอามาเป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อริดรอนสิทธิเสรีภาพ หรือว่ารังแกคนที่เห็นต่างได้อีก
To win with the policy that the people believe that it's going to help them, like actually help them.